มาเดี๋ยวเจมดจะขออนุญาตไลฟ์สดแป๊บหนึ่งนะคะ ได้ทุเรียนแบบนี้มา น่าจะได้ประมาณสัก รับแค่สี่สิบห้ากล่องนะคะรับแค่สี่สิบห้ากล่องรหัสจอจานสี่เก้าเก้าเดี๋ยวเจมดจะทำ ชั่งเป็นห้ากิโลให้ ห้ากิโลหน่อยๆ เนี่ยค่ะจอจานสี่เก้าเก้า มันจะเป็นลูกเล็กนะคะลูกเล็กเท่านี้ ลูกเล็กเท่าฝ่ามือเรานี่ หน้าตาแบบนี้ นี่ ประมาณนี้นะแล้วก็จะชั่ง ห้ากิโล ห้ากิโลก็ รับแค่สี่สิบพอ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีลูกจิ๋วจิ๋วหยุมหยิมอีก หยุมหยิมเดี๋ยวเราค่อยไว้ทำโปรกันคืนนี้นะ รับแค่สี่สิบกล่องรหัสจอจานสี่เก้าเก้าขอคนที่กินเนื้อทุเรียนปกติได้ไม่คาดหวัง คือทุเรียนเบอร์จิ๋ว เบอร์จิ๋วพลูเล็กกระจิ๋วหลิว รสชาติหวานกลางๆรสชาติหวานกลางๆไม่ได้หวานเจี๊ยบจี๊ดจ๊าดขนาดนั้น และพูไม่ใหญ่นะพูไม่ใหญ่นะ พลูไม่ใหญ่นะคะไม่เหมือนที่รีวิวนะ ไม่ไม่อยากให้คาดหวังนะคะเพราะว่าทุเรียนมันลูกแค่นี้ ลูกแค่นี้และรสชาติก็คือหวานกลางๆไม่ได้หวานฉ่ำจี๊ดจ๊าดขนาดนั้นนะคะ แต่เรื่องน้ำหนักเจมดจะจัดให้น้ำหนักห้ากิโลบวกห้ากิโลบวกก็ตกกิโลละเอ่ออะไรนะ เก้าสิบเก้าบาท รับได้แค่สี่สิบกล่องเท่านั้นนะคะ รับแค่สี่สิบกล่องเท่านั้นลูกค้าเลือกมาเลยบนโต๊ะห้าเก้าร้อยเอ้ยบนโต๊ะร้อยห้าเก้าในเข่งร้อยเจ็ดเก้า รหัสจอจานเอานี่ขาดนิดเดียวขาดนิดเดียวก็ไม่ได้นะขาดนิดเดียวเจมกก็เติม รสชาติหวานกลางๆไม่ได้หวานฉ่ำจี๊ดจ๊าดขนาดพลูเล็กนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเจมดไม่อยากรับเลยไอ้สเปคเนี้ย เพราะว่ามีอยู่ หนึ่งถึงสองคนนะ หนึ่งถึงสองคนเขาพูดว่า เขาดูรีวิว เขาดูรีวิว เขาก็อยากได้โอ้โหนี่ก็ห้ากิโลเป๊ะเลย มันเป๊ะเกินอีกไม่ได้ต้องห้ากิโลเกินน้อยหนึ่งเขาดูรีวิวเขาบอกว่าไม่เห็นเหมือนรีวิวเลย เราไม่เคยรีวิวลูกเล็กนะ แต่เรารีวิวลูกใหญ่ แต่ไม่เอฟทุเรียนลูกจิ๋วแล้วจะให้เหมือนรีวิวมันเป็นไปไม่ได้ค่ะเจมดทำได้แค่ ความเป็นจริงเท่านั้นจะมา จะมาบอกว่าโอ้โหชอบเจมดก็เลย F ไม่ได้นะคะให้ F เพราะอยากกินทุเรียน ให้ F เพราะโอ้โหนี่ขาดไปห้ากรัมอารมณ์อร่อยอันนี้อ่ะประมาณนี้นะ ประมาณนี้ กิโลละเก้าสิบเก้าได้ห้ากิโลขึ้นไป ได้ห้ากิโลขึ้นไปนี่ก็คือห้ากิโลสี่สิบห้ากรัม นี่ตัวอย่างนี่นี่ค่ะ จอจานวันนี้ วันนี้ให้ใส่คำว่า จอจาน จอจานย่อมาจากจิ๋วนะเป็นทุเรียนจิ๋วนะคะไม่ใช่ทุเรียนภูใหญ่เหมือนรีวิวนะเราคุยทำความเข้าใจกันก่อนขอผู้ที่ สมัครใจรับทุเรียนลูกจิ๋วได้จึง F นะคะ ถ้ารับลูกจิ๋วไม่ได้อย่า F นะ เจมดไม่อยากทะเลาะกับใคร ไม่อยากทะเลาะกับใคร อยากมีคนรัก มากกว่าคนทะเลาะ จะจัดให้แบบนี้แบบนี้ จะจัดให้ ขอคนไม่คาดหวังขอคนไม่ตั้งสเปคสูงถ้าตั้งสเปคสูงอย่า F นะคะอย่า F อย่า F ขอร้อง ขอคนที่ไม่คาดหวัง เพราะทุเรียนที่ส่งไปเป็นสเปคเบอร์จิ๋วเบอร์ลูกเล็กๆจิ๋วๆเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวขออีกหนึ่งนาที ลูกเล็กๆจิ๋วๆเท่านั้น ถ้ารับได้ F ค่ะถ้ารับไม่ได้ไม่ต้อง F นะอย่า F เดี๋ยวเจมดจะไว้ทำโปรหน้าร้านได้อันนี้คือเมื่อวานเราไลฟ์กันแต่ลูกใหญ่ วันนี้เจมดก็เอาใจคนที่ชอบกินลูกเล็กแต่ลูกเล็กจะให้สเปคสูงถ้าลูกใหญ่เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ค่ะ ขอคนพร้อม F จอจานสี่เก้าเก้าค่าส่งกล่องละเจ็ดสิบเก้าบาทไปเดี๋ยวเจมดขอขายทุเรียนก่อนนะคะ F ตามได้เลยค่ะบนโต๊ะกิโลละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าในเข่งกิโลละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าค่ะเลือกได้เลยค่ะเรียนเชิญค่ะ ขออนุญาตอ่าเอ๊ะ ตั้งกล้องไหม เพื่ออยากดูบรรยากาศเนาะ หรือไม่เอา เดี๋ยวเจมดจะทำงานไม่ถนัดนะ เดี๋ยวขอขายทุเรียนก่อนเนาะไป